สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของยุวกษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งถูกผู้ใหญ่ แย่งชิงราชสมบัติ แล้วก็ถูกปลงพระชนม์ค่ะ เรื่องที่เอามาเล่านี้แสดงให้เห็นว่าผู้ที่เข้มแข็งเท่านั้นถึงจะได้ครองอำนาจ ส่วนผู้ที่อ่อนแอก็ต้องพ่ายแพ้ไปค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อพระเจ้าอู่ทองย้ายราชธานีจากเมืองอโยธยาข้ามฟากแม่น้ำมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โปรดเกล้าให้ขุนหลวงพะงั่ว ซึ่งเป็นพี่มเหสี เป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชไปครองเมืองสุพรรณบุรี แล้วก็ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระราเมศวร ไปครองเมืองลพบุรี พระเจ้าอู่ทองครองราชย์อยู่ยี่สิบปีก็เสด็จสวรรคต พระราเมศวรจึงเสด็จจากเมืองลพบุรีมาครองราชย์แทน พระราเมศวรครองราชย์อยู่เกือบปี สมเด็จพระบรมราชาธิราชผู้เป็นพระเชษฐาของพระมารดาก็เสด็จมาจากเมืองสุพรรณบุรี สมเด็จพระราเมศวรออกไปต้อนรับแล้วก็อัญเชิญเข้าพระนครถวายราชสมบัติให้ จากนั้นก็กลับไปครองเมืองลพบุรีตามเดิม สมเด็จพระบรมราชาธิราชครองราชย์อยู่สิบสามปีจึงเสด็จสวรรคต เจ้าทองจันทร์หรือทองลัน ราชโอรสวัยสิบห้าพรรษาขึ้นครองราชย์แทน ซึ่งนับเป็นยุวกษัตริย์พระองค์แรกของกรุงศรีอยุธยา แต่ครองราชย์อยู่ได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งพงศาวดารได้บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระราเมศวรเสด็จลงมาแต่เมืองลพบุรี เข้าในพระราชวังได้กุมเอาเจ้าทองจันทร์ได้ ให้พิฆาตเสียวัดโคกพญา แล้วพระองค์ได้เสวยราชสมบัติ พงศาวดารไม่ได้บันทึกรายละเอียดของเหตุการณ์ช่วงนี้ไว้นะคะคุณผู้ฟัง นอกจากสันนิษฐานได้ว่าผู้ที่จะครองราชย์ได้ก็คือผู้ที่เข้มแข็งที่สุดในเวลานั้น และผู้ที่อ่อนแอกว่าก็ต้องถูกกำจัดไปให้สิ้นปัญหา ไม่ปล่อยให้บ่มตัวจนกลับมาเป็นผู้เข้มแข็งอีกครั้ง ยุวกษัตริย์องค์ต่อไปที่ตกเป็นเหยื่อของการช่วงชิงอำนาจก็คือพระรัศดาธิราช ผู้มีพระชนม์เพียงห้าพรรษาเท่านั้น สมเด็จพระรัศดาธิราชเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูล ซึ่งครองราชย์อยู่สี่ปีเศษก็สวรรคตด้วยโรคไข้ทรพิษ และก็ไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทไว้ บรรดาขุนนางข้าราชการจึงอัญเชิญสมเด็จพระรัศดาธิราชกุมาร ซึ่งมีพระชนม์เพียงห้าพรรษาขึ้นครองราชย์ เมื่อครองราชย์อยู่เพียงห้าเดือนเศษ พระชัยราชาสมเด็จอา ซึ่งเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระบรมราชาหน่อพุทธางกูร อันเกิดจากพระสนม และถูกส่งไปครองเมืองพิษณุโลกก็ยกกองทัพมากรุงศรีอยุธยา จับสมเด็จพระรัศดาธิราชไปประหารชีวิต ทั้งๆที่ตอนนั้นสมเด็จพระรัชดาธิราชก็คงรู้เรื่องราวพอๆกับเด็กเพียงห้าขวบ ยังไม่อาจเป็นพิษเป็นภัยกับใครได้ทั้งสิ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อโตขึ้นมาแล้วจะมีฤทธิ์เดชอย่างใด หรืออาจจะถูกใครจับเชิดมาทวงราชบัลลังก์คืน พระชัยราชาจึงตัดสินใจกำจัดไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามต่อไป ต่อมาเป็นยุวกษัตริย์องค์ที่สามของกรุงศรีอยุธยาก็คือพระยอดฟ้าค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ไม่แคล้วที่จะต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับยุวกษัตริย์สองพระองค์แรก พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระราชหัตถเลขาได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายสมณพราหมณ์จารย์มุขมนตรี กวีราชนักปราชญ์บัณฑิตโหราราชครูสโมสรพร้อมกันประชุมเชิญพระยอดฟ้า พระชนได้สิบเอ็ดพรรษา เสด็จผ่านพิภพถวัลย์ราชประเพณีสืบศรีสุริยวงศ์อยุธยาต่อไป แล้วนางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ผู้เป็นสมเด็จพระชนนีช่วยทำนุบำรุงประคองราชการแผ่นดิน ความจริงแล้วพระยอดฟ้าขึ้นครองราชย์ก็แต่ในนามเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง เพราะอำนาจทั้งหมดไปอยู่ในกำมือของเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ นางจึงเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน แต่การกำจัดพระยอดฟ้าก็เป็นความจำเป็นด้วยเหตุที่นางได้ลอบลักสมัครสังวาสกับขุนวรวงศา และเรื่องกำลังอื้อฉาวขึ้นเรื่อยๆ แม้นางได้พยายามกำจัดข้าราชการที่เป็นปฏิปักษ์แล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงมีข้าราชการที่ไม่ยอมจงรักภักดีอีก ทั้งพระยอดฟ้าก็โตขึ้นทุกวัน อาจไปสมคบกับข้าราชการเหล่านั้นได้ พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาได้บันทึกไว้อีกว่า ขณะนั้นนางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์มีครรภ์ด้วยขุนวรวงศาธิราช จึงมีพระเสาวนีตรัสปรึกษาด้วยหมู่มุขมนตรีทั้งปวงว่า พระยอดฟ้าโอรสเรายังเยาว์นัก สาละวนแต่จะเล่น จะว่าราชการแผ่นดินนั้นเห็นเหลือสติปัญญานัก อนึ่งหัวเมืองฝ่ายเหนือเล่าก็ยังมิปกติ จะไว้ใจแต่ราชการมิได้ เราคิดจะให้ขุนวรวงศาธิราชว่าราชการแผ่นดิน กว่าราชบุตรเราจะจำเริญวัยขึ้น จะเห็นเป็นประการใด ท้าวพระยามุขมนตรีรู้พระอัชฌาสัยก็ทูลว่าซึ่งตรัสโปรดมานี้ก็ควรอยู่ จากนั้นนางจึงมีเสาวนีตรัสสั่งให้เอาราชยานเครื่องสูงแตรสังกับขัตติยวงศ์ออกไปรับขุนวรวงศาเข้ามาในพระราชวัง แล้วตั้งพระราชพิธีราชาภิเษกยกขุนวรวงศาขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแทนพระยอดฟ้า จากนั้นชะตากรรมของยุวกษัตริย์อีกองค์ก็มาถึงเมื่อพระราชพงศาวดารบันทึกไว้ว่า ครั้นศักราช แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีฉลู ณ วันอาทิตย์ขึ้นห้าค่ำเดือนแปด ขุนวรวงศาธิราชเจ้าแผ่นดิน คิดกันกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ให้เอาพระยอดฟ้าไปประหารชีวิตเสียณวัดโคกพระยา แต่พระศรีสินน้องชายพระชนได้เจ็ดพรรษานั้นให้เลี้ยงไว้ สมเด็จพระยอดฟ้าอยู่ในราชสมบัติหนึ่งปีกับสองเดือน ขุนวรวงศาครองราชย์อยู่ได้เพียงสี่สิบสองวัน กรรมก็ตามทัน เหล่าขุนนางที่จงรักภักดีต่อแผ่นดิน ได้ร่วมกันวางแผนสังหารพร้อมทั้งเจ้าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และบุตรที่เกิดจากขุนวรวงศา หลังสิ้นแผ่นดินสมเด็จพระยอดฟ้าแล้ว กรุงศรีอยุธยาก็ว่างเว้นยุวกษัตริย์เกือบร้อยปี จนในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จึงมียุวกษัตริย์องค์ที่สี่คือสมเด็จพระเชษฐาธิราช ขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุสิบสี่พรรษา ในวัยเดียวกับพระเจ้าทองลัน ส่วนยุวกษัตริย์องค์ที่ห้าก็คือสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ ซึ่งถูกยกขึ้นเป็นกษัตริย์ขณะพระชนเพียงเก้าพรรษา ก็ไม่พ้นชะตากรรมยุวกษัตริย์อีกเช่นกัน ซึ่งผู้ที่กำจัดยุวกษัตริย์สองรายหลังนี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โอรสลับของสมเด็จพระเอกาทศรสที่เกิดจากหญิงชาวบ้านเกาะบางปะอิน ซึ่งไม่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ แต่ก็เพราะความเด็ดขาดเข้มแข็ง จึงไต่เต้าขึ้นสู่ราชบัลลังก์ได้ และครองราชย์อย่างยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี โดยปราศจากศัตรูทั้งภายนอกภายใน แม้พม่าข้าศึกก็ยังไม่กล้ามาระราน การครองราชย์ก็คือการครองอำนาจในการเป็นผู้นำประเทศ สมควรที่เป็นผู้ที่เข้มแข็งที่สุด ในยุคกรุงศรีอยุธยาที่ประชาชนเป็นเพียงข้าแผ่นดิน ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงและไม่มีพลังทางการเมือง จึงไม่อาจคุ้มครองความชอบธรรมใดๆได้ ยุวกษัตริย์ผู้อ่อนแอจึงไม่เหลือรอดแม้แต่พระองค์เดียวค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังจะเห็นว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ผู้ที่จะมาเป็นกษัตริย์ได้นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน หรือมีคุณสมบัติที่จะต้องสืบราชบัลลังก์ได้ แต่ต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจมีบารมี และเป็นผู้ที่เป็นที่เกรงขามของฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ คุณผู้ฟังเราจึงเห็นการแข่งแย่งหรือการแย่งราชบัลลังก์กันอยู่เสมอๆขอบคุณเรื่องราวดีๆจากอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ